ก็มาสวัสดี FC นะคะ ชุดนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ จะลง2ตัวบนให้เนาะ เมื่องวดที่แล้วก็ ใช้เด่น10หน่วย ใช้เด่น10หน่วยบนนะคะ จาก25สำนัก เห็นกันไหมเอ่ย เด่น10หน่วยบนนะคะ จาก25สำนักเมื่องวดที่แล้วชน0กับ2นะคะ แล้วแอดก็เอาไปดึง ชุด2ตัวบนคงที่ของแอดนะคะ ก็เข้านะไปนะคะ25เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆลองแคปหน้าจอดูนะ แล้วก็ลองเอาไป เช็คดูได้นะคะ สูตรนี้ก็ สูตร40ชุดเนี่ยนะคะ68งวดเนี่ย แอดเขียนไว้เนาะย้อนหลังไป68งวดที่ออกงวดสุดท้ายที่ออก41 417กับ80นะคะ เดี๋ยวนะ แอดรวมว่ามันหลุดมันแทบจะไม่หลุดแต่หลุดน้อยมากนะ ปี63 5งวดไม่มี2ตัวนี้นะคะปี64 3งวดค่ะ ปี65ที่แล้วไม่หลุดเลยสักงวดหนึ่งนะคะ อันนี้มาเริ่มต้นของปีนี้นะคะปีนี้ก็เข้ามาเกือบทุกงวดเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปดูเนาะเดี๋ยวแอดจะใช้เด่น10หน่วยดึงเหมือนกันนะคะบางงวดที่แล้วก็คือเข้า25นะคะมันออก652นะคะกับ55อันนี้เราก็จะมาใช้เด่นดึงกันนะคะ แอดก็จะวางเลยเนาะเพื่อนๆก็สามารถแคปหน้าจอได้เนาะ งวดนี้ก็ได้เด่น เขียนข้างล่างก่อนเนาะ ก็เขียนอีกใบดีกว่าเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะอยากจะไป เดี๋ยวนะคะ โน่นนะคะ เด่น16มีนานะคะ65วันนี้ แอดใช้10หน่วยบนจาก เด่น10หน่วยบน จาก16สำนักนะคะ ชน เด่นสุดคือ1รอง 0กับ2ค่ะ กัน3แอดก็จะใช้ ตัวนี้เป็นหลักนะคะอันนี้เอาเป็นตัวกันเนาะ 7 <coughs> นี่จะไม่เอา4ตัว <coughs> มาดึงในสูตรนี้นะคะ มาดึงในสูตร เดี๋ยวแอดจะดึงให้ดูเนาะ นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดจะดึงให้ดู1นะคะ ก็จะมีเดี๋ยวแอดจะตัดให้ดูอีกทีนะ0 1 1 3 1 4 1 6 1 8 1 2 1 5 1 7 1 9เดี๋ยวรุ่นนี้จะเอาดับของธนาธรมาตัดนะคะเพื่อนๆจะได้ชุดน้อยลงเนาะ ต่อมาลองนะคะอันนี้เด่นนะคะเด่น1นะ <coughs> ต่อมาลอง0กับ2นะคะ ก็มี03 04 06 08 01เข้าไปแล้วเนาะ02 05เพื่อนๆเห็นเนาะเดี๋ยว05นะคะแล้วก็07 09อีกตัวนะคะคือ2ค่ะ2ตัวรองเนาะ12ไปแล้ว02ไปแล้วก็มี23 24 26 28 25 27และ29อันนี้คือเด่นกับรองนะคะต่อมาจะเอาตัวกัน กันก็คือ3เราจะเอากันไปเลยเนาะเดี๋ยวค่อยมาเอาตัวดับมาตัดกัน กันก็จะเหลืออยู่03ไปแล้ว13ไปแล้ว23ไปแล้วก็เหลือ53ค่ะ53 73 93 และ 83 นะคะ เอานี้นะคะจากสูตรนี้เนาะ เสร็จแล้วแอดก็จะเอา ใครเคยดูของอ้วนโคราชไหมคะ คือของแกเข้าทุกงวดนะเป็น10 งวดเลย เด่นเลขมาแถวในแถวเดียวกันของอ้วนโคราชนะคะแอดจะเอาตัวเด่นของแกมาเนาะเอามาดึงก่อนเลย ตัวเด่นของอ้วนโคราชก็แกให้เด่น เลขมาในแถวเดียวกันนะเพื่อนๆลองไปหาดูอ้วนโคราชจะขึ้นหน้าเฟซเต็มเลย ของแกให้เลขแม่นนะอ้วนโคราชใช้ได้เลยแอดเนี่ยเก็บสถิติของพวกอาจารย์แต่ละอาจารย์มาลงนะไม่ใช่สูตรของแอดเองเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะหาว่าอ้าวไปเอาสูตรของเขาแอดไม่ได้ตั้งสูตรเองนะคะ ทุกอย่างที่แอดเอามาลงนี่คือเป็นเลขของแต่ละสำนักจับชนนะคะ และแอดก็จะบอกชื่อด้วยถ้าบอกได้ถ้าหลายสำนักแอดจะบอกไม่ได้นะคะ เด่น10หน่วยบนของอ้วนโคราชก็3 4 5 6นะคะ อันนี้ของอ้วนโคราช ของแกติดบ่อยมากลองไปหาดูนะเลขมาในแถวเดียวกันนะ แอดก็จะเอาเฉพาะตัวที่ติด <coughs> ก็จะมี3คือ13 03 23 53 73 93 83นะคะ ที่ติด3อ่ะติด4ติด4ก็มี04 24แอดเขียนตกไปตัวนะคะ14เดี๋ยวนะคะ เด่น1เนี่ย14ตัวนึงค่ะ ก็มี14เพื่อนๆเห็นกันเนาะเดี๋ยวจะลอกมาใส่อีกใบหนึ่งให้เนาะแต่ว่าทำให้ดูว่าเนี่ย แอดทำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆจะเอาแนวทางได้ไปทำเองก็ได้ ต่อมาก็เอา5ก็มี15คือจะรู้แล้วว่าอันไหนเด่นอันไหนรองเพราะว่าเราเอาเลขเด่นแต่ละสำนักเนี่ยตั้งไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอาตัวที่ว่า ติด10หน่วยบนของอ้วนโคราชเอามาตัด เราก็มาวางระดับเลขเอาเนาะ ก็มี05 25ต่อมา6นะคะ ก็มีอ้าว16เนี่ยผิดไปนะทำถึงว่าถึง4หาย16 26เราก็จะได้ตัวเด่น ชุดเด่น4ชุด ชุดรอง5 6 7 8ชุด ชุดกัน4ชุด เห็นไหมแล้วก็จะได้น้อยลง เสร็จแล้วก็ แอดก็จะไม่เขียนแล้วเนาะดับธนทรเนี่ยดับธนากรนะไม่ใช่ธนทรธนากรนะคะ ดับล่างแกก็แม่นเนาะ เราก็เอามา ดับแต่เราก็ต้องเล่นนะแต่ว่าให้เล่นน้อยลงเดี๋ยวแอดเขียนเสร็จแล้วแอดจะบอกว่าตัวไหนกงกระดับมั่งเนาะ เพราะว่าแอดก็คงจะแม่มานั่งเขียนหลัก30ชุดของธนากรเนี่ยแอดก็ไม่ได้ดึงออกมาเนาะดึงไม่ค่อยจะเป็น ตกลงก็จะเอาแค่เฉพาะชุดเด่นนี่นะคะ มาตั้งให้เพื่อนๆเลย เพื่อนๆก็จะได้ ไปไหนแล้วกระดาษเตรียมไว้แท้ๆ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวจะบอกว่า ดับของธนากรน่ะ ดับล่างของเขาน่ะ ตรงกับอะไรบ้างเนาะ อันนี้แอดก็จะเขียนเลยนะคะ16 มีนา 66ชุด2ตัวละ2ตัวบน เราเอาตามเด่นเลยเนาะ เด่น ใช้นี่สอยสีเขียนเนาะ13 14 15 16นะคะ4ชุดนะคะ ต่อมาก็ ลองนะคะ ลองก็มี03 04 05 23 24 25 26นะคะ กันนะคะตัวกันตัวกัน กัน กันก็มี53 73 93และ83เพื่อนๆดูนะคะอันนี้แอดตั้งไว้และแอดจะบอกว่า ดับธนาธรนะคะดับธนากรพูดผิดอีกแล้ว แหมไปเอาชื่อนายกมาแล้วธนากร ดับ ถ้าเพื่อนๆก็ต้องไปดูเอาเนาะแต่แอดจะเอามาตัดให้เนาะ ดับธนากรเนี่ย ตัวที่ดับตรงกันเลยนะ3113เนี่ยคือตัวนี้ค่ะ ดับทั้ง31ทั้ง13เลย แล้วก็1551นะคะ ดับ แอดอาราบาทไปเลยนะคะดับคือดับ ต่อมา3993ดับทั้งไปทั้งกลับเลยค่ะ คือแอดจะการบาทเลยตัวไหนดับดับคือดับทั้งตัวกัดตัวไปกลับตัวกลับตัวอะไรเนี่ยนะคะดับสองหลักเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ เดี๋ยวนะคะ1559 07 3ตัว เอ๊ะจด อ๋อไม่ตกสิ เสร็จแล้วแอดก็จะเอาบอกว่าตัวกลับ <coughs> ธนาธรเนี่ยคือตัวกลับตัวไหนดับนะคะ14ไม่ดับไม่ติดดับ14 16ไม่ติดดับนะคะ03ก็ไม่ติดดับค่ะ04ที่ไม่ติดดับเนี่ยกรุณาเพื่อนๆก็กลับด้วยเนอะ04ไม่ติดดับ05ก็ไม่ติดดับนะคะ23ไม่ติดดับ24ไม่ติดดับ25ก็ไม่ติดดับค่ะ26ก็ไม่ติดดับ มีเนี่ยค่ะ53นี่ดับ ติดดับ35นะคะ อันนี้ดับนะเพื่อนๆ35เนี่ยดับเนอะ ไม่ต้องกลับ แล้วก็มี73ดับไหมเนาะเดี๋ยวแอดดูก่อนนะ73 37ก็ไม่มีนะคะไม่ติดดับ83ไม่ติดดับให้ซื้อ38นะคะ อันนี้ดับ ก็แค่นี้นะคะ ที่แอดเอามาให้ก็มี ก็ดูกันเนาะถ้าเกิด ถ้าเด่นของอ้วนโคราช10หน่วยบนเนี่ยมานะ แอดคิดว่า เลขมันจะอยู่ในเนี้ยแต่ถ้าของเขาหลุดมันก็จะอยู่ในเนี้ย คือเด่น4ตัวเนี้ยไม่หลุดเพื่อนๆเข้าใจกันนะเนาะ คือแอดเน้นที่ติดของอ้วนโคราชให้นะคะก็คืออยู่ในนี้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีตัวเด่นตัวไหนจะมาดึงเองก็ใบนี้เลยนะคะไม่เชื่อว่าเลขอ้วนโคราชจะติดใน10หน่วยเนี่ย ก็เอามาตัดกันเอาเนาะจากเนี่ยที่แอดวางเนี่ยคือสูตรที่แอดเอามาใช้40ชุดเนี่ย หลุดยากมากค่ะ แต่ละปีแอดบอกเลย ปีที่แล้วไม่หลุดเลยค่ะ อยู่ใน40ชุดนี้เลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูเอาเนาะ อันนี้คือเอาอ้วนโคราชมาตัดแล้วเนาะเหลือเด่นแค่นี้ก็เพื่อนๆก็แคป หน้าจอเดี๋ยวแอดจะถ่ายลงทั้งชุดที่ยังไม่ได้ตัด และชุดที่ตัด แล้วเนี่ยไปลงในหน้าเฟซนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตาม กดติดตามให้แอดบ้างนะคะที่เข้ามาดูกดถูกใจก็ติดตามให้แอดด้วยค่ะก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็สรุปแค่2ตัวบนก่อนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะสวัสดีค่ะ